Wow, beautiful love.
Have a little water.
So beautiful.
Have one water over there, see?
Yes. เดี๋ยวเราจะตัดดอก กุหลาบ
And you will need maybe three, 1, 2, and the white ones too.
Yes.
But when you plant, when you cut, you have to cut at a steep angle.
Beautiful.
อือฮึ
Okay? You understand?
อือฮึ
ตัดให้มันเหลือคอมัน
Yes.
โอ้ยทำไมมันเอียง <laughs> มันไม่ตั้งตรงอะ เออ ตรงละ นี่
Now, can give me my cup, please?
มีกลิ่นปะ
ฮะ ตัดให้มันแบบ เออ คืออันนี้บอกให้ตัดให้มันเฉียงๆ เพราะว่าตัดเฉียงกันเดี๋ยวมันจะได้แบบงอกออกมา
อุ้ย
อุ้ย
มันไม่อยู่
อย่าน้องปานเป็นพลาสติกอย่าเหยียบมันลูกเดี๋ยวพัง
เมื่อกี้ไม่ได้จะเฮียมันโดนนี่ต้องตัดไหมอะมันกำลังจะบานอะ
ตัดเลยลูก ตัดทิ้งเพราะปกติต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว
The old one, don't save it. The old one, don't save.
The old one throw.
Yes.
Don't save. คือแต่ว่าเราต้องตัดไงลูก ไออันเก่า แต่ว่าเราไม่ต้องใส่ชาม เราตัดทิ้ง Take it out old one มันไม่สวยลูกออก
เออค่ะ วางไว้นี่
เอาวางกองไว้ก่อนแล้วค่อยทิ้ง ใบไม้ออกด้วยลูก อ๋อ Easter today is Easter เขาฉลองกัน
วันนี้อีสเตอร์ไง
วันนี้ไม่เป็นวันอีสเตอร์เนาะ
แล้วคนนี้นี่อะไรเนี่ย
ถ่ายรูป
And careful with the side edge, the plastic.
ป่านอย่าเหยียบพลาสติกลูก
Yeah, don't step on that, please. Yeah, the old ones don't save.
You want to save this one?
Yeah, those are good.
นี่ก็ you want me to cut this too?
No, no.
No, no, don't cut the buds.
Okay. อย่าจับกีบมันนะ
โอ้ยไม่โอเค
อันนี้ไม่เอาเนาะ
ไหน
เนี่ย
เออ ไม่เอาละ
อันนี้ยังวางไว้ก็ได้
สวยอะเนาะดูดิ นี่สวยอะเดี๋ยวให้มันตรงๆก่อน
อันนี้ตายแล้วตัดเลย
ตัดเลยลูก
กำลังแบบ
สวยเลยเนาะ
มีหิมะไม่น่าตกเลย
หิมะจะตกจ้ะเราก็ตัดมันเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไม่ไหวละ
ตอนนั้นแคลร์เดินมาถามด้วยนะว่า ปีหน้าจะต้องมีเหมือนกับทำคลับใช่ไหม ก็เลยบอกว่า
เอาโบอื่นไหมลูกนี่โบนี่เต็มละ
ได้ดอกเลย มันก็เลยบอกว่า
อืม
ทั้งกะว่าจะเชิญเธอมาทำคลับ
อืม
มาเป็นเหมือนกับ เขาเป็นสปอนเซอร์คลับให้หนูแล้วเหมือนกับ หนูเป็นแบบ ผู้แบบคนสร้างชมรมอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเขาอยากจัดดอกไม้
อืม
ที่เดี๋ยวดีโชว์รูปให้ดูไงที่หนูแบบ
อ๋อ
ตั้งแต่ summer แล้วอะที่จัดไว้อะแล้วเขาชอบ
อืม อืม สวยอ่ะ
อันนี้ไปใส่ที่นั่นหน่อย
แม่นึกถึงตอนมันเลื้อยมันจะสวยเนาะแล้วก็นั่ง
กำลังงอกเลย
เออดูสินี่ดูใบไม้ผลิมันกำลังออกเนี่ยเห็นไหม โอ้ยน่ารักสวย เห็นไหมมันเป็นดอกสีม่วง มาแล้วลูกฝนมาแล้ว
ต้นดอกกุหลาบอยู่ไหนอีกอะ หมด
เดี๋ยวดีให้ไปเอาดอกสีขาวหน้าบ้านลูกตัดนี่กัน มันมีดอกสีขาวอยู่เร็วลูกฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะตรงข้างบ้าน
มันกลายเป็นรองเท้าทำสวนไปแล้วเหรอคุณ
ใช่เสียดายมากเลยรองเท้าแพงๆดูดิ
โอ้แม่ซื้อมา
ป้านน้ำหกลูก
คือตอนซื้อมานะแม่แบบรักษาอย่างดีนะ
ป้านน้ำหกค่ะน้ำหกน้ำหก
สุดท้ายไหม
ก็ไปทาสีแหละร้านที่ไปทาสีร้านใหม่นั่นแหละ อามิตาพุทธ <laughs> เหมือนอยู่วัด สีขาวด้วยนะลูก
เริ่ม
อันนี้เราก็เพิ่งปลูกใหม่นะคะเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่นี่เราทำค้างให้มัน
ไม่รู้จะเอื้อมมือไปตัดยังไงดี
ยกกรงออกไหมลูกเอากรงออกได้
เรียกกรงออกไหมอะกรงแต่เดียวไม่ได้นี่ใช่ไหม
เอาดึงมา อันนี้เราใส่กรงกัน
โอเค
ไอ้นี่ก่อนเพราะว่ารั้วเรายังไม่เสร็จ